เกิน สาธุสาธุลุ่มน้ำห้วยทับทันในวันนี้ สัพพะเคราะห์ข้างขึ้นสัพพะเคราะห์ข้างเกริสิขารตเต งวินาศปราศจากทุกสุขเป็นเบื้องสบายบานสิ่งบริบูรณ์นันเทิน ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพเชิญ อาจจะมีเคลื่อนได้เหมือนกับลมพัดไปพัดมา
องค์การบริหารส่วนตำบลอีเซนะครับแล้วก็พนักงานตลอดจน พี่น้องกิจกรรมในการ จัดงานสืบสานวัฒนธรรมลุ่มน้ำห้วยทับทันสานสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษ
เพื่อความเป็นสัพพสิริมงคล ขอกราบ
ปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยนังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
สิกขาปะทังสมาธิยามินี้
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสา
กราบนมัสการ พระครูสุวรรณโพธาภิรักษ์ เจ้าคณะตำบลอีเซท่าน และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน
ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ประเพณีสืบประเพณีวัฒนธรรมลุ่มน้ำห้วยทับทันเชื่อมสัมพันธ์สุรินทร์ศรีสะเกษครั้งที่เก้าในการถือว่าเป็นสายเลือดใหญ่ของพี่น้องนะในส่วนของ ตำบลอีเซแล้วก็ตำบลยางสว่างตำบลเบิดในส่วนของจังหวัด
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขององค์การบริหารส่วนตำบลอีเซในวันนี้ ดิฉันขอชื่นชมและขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซกิจกรรมปล่อยปลา กิจกรรมการแข่งขันเรือยาว สี่สิบ ฝีพาย และบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมสายน้ำ
ครั้งนี้ให้กับท่านสุวรรณโสดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ เป็นเงินหนึ่งแสนบาทนะครับ
เอ๋ยขวัญมา ปกปักรักษามาอยู่กับเนื้อกับตัว มาอยู่กับเนื้อกับตัว จะผ่านบายสีโปรยดอกไม้ก้มหัว พรตอนขวัญบ้านขวัญ
กลุ่มผู้นำชุมชนต่างๆนะครับโรงเรียนสถานศึกษา ต่างๆนะครับ ทุกแห่งนะครับทั้งสังกัดประถมศึกษาสังกัดมัธยมศึกษาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ จากโดดแล้วหนองหมาครับเชิญเลยครับ